คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เป็นได้ทั้ง noun และก็ verb E P หนึ่ง จะมีคำอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยครับ คำที่หนึ่ง อ่านว่า water ถ้าเป็นคำนามแปลว่า น้ำ แต่ถ้าเป็น verb มันแปลว่า รดน้ำต้นไม้ ยกตัวอย่างที่เป็นคำนาม I'm thirsty. A glass of water, please. ฉันกระหายน้ำ ขอน้ำดื่มสักแก้วได้ไหมครับ ยกตัวอย่างที่เป็น verb He waters the plants แปลว่า เขารดน้ำต้นไม้ คำที่สองอ่านได้สองแบบนะครับ ถ้าเป็น noun จะอ่านว่า address หรือ address แต่ถ้าเป็น verb จะอ่านว่า address address ถ้าเป็นนามจะแปลว่าที่อยู่ และเป็น verb จะแปลว่าจ่าหน้าซอง ยกตัวอย่างที่เป็น noun เช่น My address is thirty-five slash five หมู่ six blah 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 ยกตัวอย่างที่เป็น verb I've addressed the letter, but it still needs a stamp. แปลว่า ฉันได้เขียนจ่าหน้าซองแล้ว แต่ยังขาดสแตมป์คำที่สามก็คือคำนี้อ่านได้สองแบบนะครับ ถ้าเป็น noun จะอ่านว่า record record แต่ถ้าเป็น verb จะอ่านว่า record record ถ้าเป็น noun จะแปลว่า แผ่นเสียง แปลว่ารายงาน แต่ถ้าเป็น verb เนี่ย มันจะแปลว่า บันทึก ยกตัวอย่างที่เป็นคำนามนะครับ He has a collection of old records แปลว่า เขาได้มีของสะสมที่เป็นเทป อันเก่า ยกตัวอย่างที่เป็น verb นะครับก็คือ The show is recorded in front of a live audience แปลว่า การแสดงได้ถูกบันทึกต่อหน้าผู้ชมแบบสดๆ คำที่สี่นะครับก็คือคำนี้อ่านว่า balloon balloon ถ้าเป็น noun จะแปลว่า ลูกโป่งแต่ถ้าเป็น verb มันจะแปลว่าทำให้โป่ง ยกตัวอย่างที่เป็นคำนามนะครับ My balloon is blue แปลว่า ลูกโป่งของฉัน เป็นสีน้ำเงิน ยกตัวอย่างที่เป็น verb ก็คือ His weight ballooned to three hundred pounds แปลว่าน้ำหนักของเขาพุ่งสูงถึง สามร้อย ปอนด์และคำสุดท้ายคำนี้นะครับก็คือ cook ถ้าเป็นคำนามจะแปลว่า แม่ครัว แต่ถ้าเป็น verb มันจะแปลว่าทำกับข้าว ยกตัวอย่างที่เป็นคำนามนะครับ I would like to be a cook แปลว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นกุ๊กหรืออยากจะเป็นพ่อครัว ยกตัวอย่างที่เป็น verb นะครับ My mom is cooking in the kitchen แปลว่าแม่ของฉันกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว สรุปอีกรอบหนึ่งนะครับ Water ถ้าเป็น noun แปลว่า น้ำ verb แปลว่ารดน้ำต้นไม้ Address เป็น noun แปลว่าที่อยู่ Address เป็น verb แปลว่าจ่าหน้าซอง Record เป็น noun แปลว่ารายงาน แปลว่าแผ่นเสียง Record เป็น verb แปลว่าบันทึกอัดเสียง Balloon เป็น noun แปลว่าลูกโป่ง เป็น verb แปลว่าทำให้โป่งพอง Cook เป็น noun แปลว่าอาชีพกุ๊ก เป็น verb แปลว่าทำกับข้าวครับ